สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ก็หลังจากกลับจาก ที่มาไลฟ์สดช่วยนาตยาแม่วัฒนานะคะ กลับมาถึงบ้านก็มาเจอสภาพ เก้าอี้กระจัดกระจายเลยค่ะ คุณยายเอาเก้าอี้มาเล่นนะคะ ไม่มีคนเฝ้า ดึงเก้าอี้มาเล่น ดึงเปนอนลงมาเล่น เพราะว่าหญ้าของเขาหมดนะคะ ไม่มีหญ้าให้เขากินเขาก็จะเล่นของค่ะ คุณยายบุญหลาย ถ้าไม่ใส่ปอกก็จะดึงเสาดึงไม้ลงนะคะ ใจเย็นๆลูก ค่ะก็ขอขอบคุณแม่ๆนะคะที่ ได้ ช่วยซื้ออาหารแม่พังนาตยาแม่วาสนาแล้วก็ช่วยแบ่งมาให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พี่ตุ๊กตานะคะ ขอบคุณดร.ชยานันท์ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณป้าสุด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณอีกหลายๆท่านนะคะ ไม่ควานจำชื่อไม่ได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยซื้ออาหารแล้วก็แบ่งมาให้กับคุณยายบุญหลายนะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวยาย เอาจังสี่ละกบกินเอากินเอา นี่ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เมตตา กับคุณยายพังบุญหลายนะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คุณยายหิวจัดค่ะ กลับมาไม่เหลืออะไรเลย เก้าอี้ก็ดึงไปเล่นหมด ก็ขอขอบคุณคุณพี่แซมด้วยนะคะ ที่ เมตตากับพังบุญหลายด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านค่ะที่เป็นกำลังใจให้กับพังบุญหลายนะคะ อ้าวกินเลยยายบ่นี่ กินให้สมอยาก คุณยายนี่ก็กินช้าเหมือนกันนะคะเหมือนกับแม่วาสนามกับพังนาตยาเหมือนกันนะคะ คุณยายเขาจะกินไม่ค่อยเร็วนะคะจะกินเรื่อยๆค่ะ ถ้าไปแข่งกินอาหารเนี่ยคุณยายบุญหลายนี้ตกรอบเลยนะคะ เลี้ยงช้างก็จะมีลักษณะเหมือนเจ้าของช้างเหมือนกันนะคะ มันก็จะมี เป็นบางอย่างนะคะที่มีนิสัยเหมือนกันนะคะทั้งควานแล้วก็แม่ควานนะคะ ทั้งพังบุญหลายแล้วก็แม่ควานนะคะ เรื่องกินนี่ก็ จะไม่รีบนะคะจะไปเรื่อยๆค่ะ ก็แม่ควานก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีแม่ๆช่วยซื้ออาหารให้กับคุณยายบุญหลายนะคะ ก็ที่เหลือก็เอาไว้ให้น้องใหม่แล้วก็พังกำไลทองแล้วก็พังแก้วตานะคะแม่ควานก็เอามาแค่15ถุงนะคะ คุณยายเขากินไม่ค่อยเก่งค่ะแม่ควานก็เลยไม่ได้เอามาเยอะนะคะ เสียบ่ยายเอ๊ะ บ่มีของกินละทำลายข้าวของ นิสัยบ่ดีเลยยายนี่ เนี่ยขนาดเทให้ตั้งนานแล้วนะคะยังกิน ไม่ไปถึงไหนเลยคุณยายบุญหลาย ดูเขาเคี้ยวนะคะ ไปเรื่อยๆช้าๆเงียบ เงียบ <laughs> ยายเอ้ย เงียบ เงียบ เอาน้ำบ่ยาย กินน้ำแม่นบ่ ฝ่าวกินเร็วๆฝ่าวไปกินน้ำฝ่าวไปอาบน้ำ เนี่ยได้มักน่ะจิบก่อนเลยเอาเลย โอ้ยแตง มับ มับ คำละหน่วยโอ้ย คำหายังข้าวโพด มีหักอีกคือบ่ใส่เป็นอันนึงเลย โอ้ยยายเอ้ยยาย ต้องมีหักแบ่งครึ่งอีก ไม่เอา จะหยิบอะไรก่อน เอานี่ยายกล้วยเอา นี่ก็ยังกินบ่ทันเลยนี่ <laughs> โอ้ยนั่งกินแบบไปเรื่อยๆใจเย็นขนาด เอาไปให้แก้วตาโลด วันนี้ก็แดดร้อนมากเลยนะคะ วันนี้แดดร้อนจัดค่ะ กินเร็วๆยาย กว่าจะกินหมดนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคุณยายบุญหลาย ยายบุญหลายบ่ค่อยตะกะปานใด ก็เลยกินไปเรื่อยๆจ้ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ